ก็สำหรับ คลิปนี้ครับก็จะ มา รีวิวการซ่อมปั๊ม power แบบ คร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม power ของรถยนต์ Honda นะครับ แต่ปั๊ม power ส่วนใหญ่หลักการก็จะคล้ายๆกันหมด อ่า นี่คือสภาพปั๊มที่ รั่วซึมครับ อ่า ก็อันดับแรกจะบอกก่อนนะครับว่าสาเหตุของการรั่วซึมเนี่ย อ่า อย่างแรกหลักๆเลยเนี่ยคือพวกโอลิงพวกซีลในในชุดในชุดปั๊มเนี่ยครับที่มันมันมันเก่า มันแข็งแล้วก็มันกักน้ำมันไม่อยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็ เราจะทำการรื้อซ่อมกัน การรื้อซ่อมก็ถ้าคนที่พอมีความรู้เรื่องช่างอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่แต่ต้องอาศัยความเข้าใจนิดนึง แต่ถ้าคนที่ ไม่ได้เป็นช่างหรือไม่ค่อยมีความรู้ก็ดูไว้เป็นความรู้ก็ได้ครับ เนี่ยฮะ ปั๊มรั่วซึม นี้เราก็จะทำการ อ่า รื้อซ่อม นะครับหรือโอเวอร์ฮอลใหม่ อะไหล่ก็มีทั้งอะไหล่แท้แล้วก็อะไหล่เทียบ แต่ว่า เนื่องจากบางรุ่นเนี่ยรถที่ปีเก่ามากๆเนี่ยก็จะหาอะไหล่แท้ค่อนข้างยากแล้วนะครับเบิกก็ไม่ค่อยมีละ แต่รถปีปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ขึ้นมาเนี่ยถึงปีปัจจุบันเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นปั๊ม เขาเรียกว่าเป็นแหลกไฟฟ้าแล้วครับก็จะไม่มีตัวปั่น power ตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นแหลก ตั้งแต่ปีประมาณปี สองพัน ลงไป อ่าก็จะเป็นอ่า ปั๊ม power เป็นระบบปั๊ม power ไปปั่นน้ำมัน power ไปขับเคลื่อนแหลกไปมีน้ำหนักเบานะครับไปดันดันชุดลูกสูบในในแหลกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแหลกไฟฟ้าแล้วก็คือจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการทดแรงนะครับ อันดับแรกนะครับเปิดน็อตสี่ตัวนี้นะครับอันนี้สำหรับ ปั๊ม power ของรถยนต์ Honda นะครับแต่ว่า รุ่นอื่นก็จะคล้ายๆกัน ก็ แกะตูดออกมาฮะระวังนะครับ พวกชิ้นส่วนข้างในเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับส่วนที่หันไปด้านด้านนี้ คือจะต้องหันไปด้านนั้น นะครับอย่ากลับด้านกันเราดึงมาเราก็ระวังพอเปิดตูดอ่าพอเปิดออกมาก็ จะมีชุดวาล์วชุด ปั๊มนะครับ อ่าโอลิง พวกเนี้ยคือถ้าในในตัวปั๊มเนี่ยนะครับคือถ้าโอลิงพวกเนี้ย มันกรอบมันเก่าอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้การสร้างแรงดันในปั๊มเนี่ย อ่าไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะครับมันก็จะทำให้อ่าแหลกพวงมาลัยหนักอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ อ่านะครับ หมูด้านนี้เป็นด้านตูดปั๊มนะครับ สังเกตว่านะครับ มันจะมี mark นะครับเป็นจุด อ่าเราจะหันลงแบบนี้ไม่ได้นะครับพอตอนใส่ คือตัวเนี้ย อ่าเราแยกออกมาตัวเนี้ย มันจะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับอ่าสังเกตว่าข้างล่าง จะมี mark เดียวนะครับจะมีจุดเดียวตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับ ส่วนที่หันข้างบนเนี่ย จะมีสองจุดแต่ว่าปั๊ม power แต่ละรุ่นก็จะมี mark ไม่เหมือนกันนะครับให้เราสังเกตว่าอันไหนบนไหนล่างนะครับควรจะใส่ให้ถูกต้องนะครับอ่าถ้าเรากลัวจำไม่ได้นะครับ กลัวจำไม่ได้ว่าอันไหนบนอันไหนล่าง ให้นะครับ เอาปากกามา mark ไว้อ่าจุดไว้อย่างนี้ อ่าพอตอนเราล้างเราก็ตั้งไว้อ่าอันนี้ข้างบนนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าให้ mark ไว้นะครับจะได้รู้ว่าเป็นข้างบนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ตายตัวนะครับอ่าตัวนี้ตายตัวได้ท่าเดียวคือเราใส่เข้าไปแบบนี้ ไม่ได้นะครับคือต้องใส่ให้ถูกด้านมันคือมันจะมีด้านที่มันมันต้องใส่อยู่แล้ว แล้วก็สังเกตตัวนี้นะครับสลักตัวนี้ จะมีสั้นมียาวนะครับอ่ามันก็จะเข้ากับรูตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรูตันนะครับตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้จะเป็นรู รูทะลุไปเลยนะครับอ่า ก็จะ เป็นรูสั้นรูยาวแบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้อ่าใส่ได้ประมาณนี้ อ่านะครับ ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับตัวนี้ใส่ได้ด้านเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ ตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวตัวโรเตอร์ใบพัดมันเนี่ยครับอ่าตัวเนี้ยเวลาเครื่องมันหมุนมันปั่นเนี่ยมันจะคอยหมุน ใบก็จะไปตีปั่นน้ำมันอ่าตัวนี้นะครับให้สังเกตดีมันใส่ได้สองด้านนะครับใส่ด้านไหนก็ได้แต่ถ้าใส่กลับด้านนะครับมันจะไม่มีแรงนะครับปั๊ม power ให้เราสังเกตดีๆด้านนี้ที่ขึ้นมาข้างบนคือด้านที่มีจุดอ่าสองจุดนี้นะครับ อ่าเป็นจุดแบบนี้ อ่าตรงนี้นะครับ จะมีจุด จะมีจุดสองจุดนะครับ อ่าความหมายเดียวกันกับตัวนี้ที่อ่าอันนี้หันขึ้นด้านบนนะครับ คือบนล่างก็หมายความว่าถ้าเราลื้อมาเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยคือสมมุติว่าสมมุติว่าอ่า ด้านนี้เป็นด้านล่างนะครับด้านนี้เป็นด้านบน ด้านบนใส่แบบนี้คือเราจะใส่กลับแบบเนี้ย ใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ปั๊มจะไม่ทำงานนะครับ ควรจะใส่ตาม mark ของมันนะครับอ่า แล้วก็นะครับ ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตัวโรเตอร์ตัวเนี้ยมันก็จะมีใบพัดเล็กๆแบบเนี้ยอ่าเป็น กี่ใบเจ็ดแปดใบสิบใบอ่าตัวนี้นะครับต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับมันจะใส่ลักษณะนี้นะครับ อ่าจะใส่ลักษณะนี้แบบนี้ อ่า เวลาโรเตอร์มันหมุนปุ๊บใบนี้มันก็จะ ออกมาพัดน้ำมันแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยใบนี้ครับสำคัญมาก มีคนเคยใส่ผิดมาใส่ผิดไม่ใช่แค่ปั๊มไม่ทำงานนะครับใส่ผิดก็คือว่าตัวชุดห้องอ่าห้องตรงเนี้ยนะครับห้องที่ใบมันเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยใบจะคอยตีน้ำมันในเนี้ยห้องตรงนี้จะเสียหายนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ ใบจะมีสองด้านไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ อ่าใบจะมีสองด้านนะครับ จะมีด้านที่ เป็นด้านที่มนมนแบบนี้นะครับฝั่งนี้จะมนมนเห็นป่ะครับอ่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นเหลี่ยมตรงนะครับเป็นเหลี่ยมตรงเลย อ่าให้เอาฝั่งที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยครับ เข้าข้างในแบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับ ส่วนที่มนเนี่ยอยู่ด้านนอกแบบนี้อ่า ถ้าเราเอาฝั่งเนี้ยออกข้างนอกเนี่ยส่วนที่เป็นเหลี่ยมด้วยความคมของมันเนี่ยครับ มันก็จะมาขูดผนังตัวนี้อ่าผนังตัวนี้ก็จะเป็นรอยปั๊มทำงานไม่ได้แถมพังด้วยนะครับ อ่า แบบนี้เอาด้านมนออกข้างนอกนะครับทุกอันประกอบเหมือนกันใส่เหมือนกันอ่าใบพวกนี้ห้ามหายนะครับ หายไม่ได้ตัดใส่ใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเรือ body ปั๊มนะครับ สังเกตว่าเนี่ยซีลคือ มัน เขาเคยถอดทากาวมานะครับ ตัวนี้ไม่ไม่อยู่นะครับ อ่าจริงต้องเปลี่ยนเนี่ยสังเกตว่าซีลผ้าใหม่ๆเนี่ยนะครับจะลักษณะแบบกลมๆอันนี้คือซีลหมดสภาพแล้วครับคือแบนแล้ว คือแบนอย่างเงี้ยครับคือพอฝาตัวเนี้ยมันกดมาปิดตัวเนี้ย แรงกดจากฝากับ body เนี่ย มันก็จะเกิดช่องว่าง ถ้าตัวนี้มันแบนนะครับ มันก็จะทำให้น้ำมันซึมมาตามพวกนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมี O-ring ทุกจุดนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ O-ring อ่าอย่างเช่น O-ring ในตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อ่าจะมีโอลิงในนี้ ไอ้นี้ก็แข็งแล้วครับ สภาพก็ค่อนข้างแข็งนะครับจะออกแบนๆนะครับแบนๆ ตัวนี้เราต้องเก็บไว้ทุกอันนะครับเพราะว่าอะไหล่แท้ตอนนี้มันเบิกไม่ค่อยมีละเราต้องเอาไปเทียบซื้อเอาแต่ก็มันยังมีชุดซ่อมที่เป็นของเทียบ สปริงครับสปริงในนี้ใส่ด้านไหนก็ได้ อ่าพวกโอลิงพวกนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนหมดนะครับเนี่ยสังเกตว่าเนี่ย โอลิงมันมันแบนมากเลยครับ เนี่ย แบนจนแบบเป็นขึ้นเหลี่ยมแล้วมันก็กักน้ำมันไม่อยู่นะครับ เนี่ย โอลิงทุกจุดนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยสังเกตว่าโอลิงจะแบนมากนะครับ มันก็ทำให้ปั๊มรั่วซึมปกติโอลิงใหม่ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างกลมๆเนี่ยอย่างเงี้ยแบน มันแบนเหมือนแบนแบนเข้าครับปกติจะกลมๆนะครับ แล้วก็จะจะมีจุดสำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าในจะมีซีลอยู่ข้างในมูเล่ตัวนี้นะครับให้เราคลายมูเล่ออก อ่ารถบางรุ่นบางปั๊มนะครับมูเล่น็อตล็อกมูเล่ตัวนี้นะครับบางทีจะเป็นเกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับต้องดูให้ดีถ้ายิงเกลียวซ้ายไม่ออกก็ลองยิงเกลียวขวาดูนะครับ อ่ะ ก็นะครับน็อตล็อกมูเล่ตัวนี้นะครับ บางรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีทั้งเกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับ อย่างตัวนี้นะครับเวลาเราหมุนน็อตเข้าเนี่ยเราจะหมุนทางนี้นะครับหมุนวนทางนี้ หมุนออกทางนี้แต่ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวซ้ายเวลาเราหมุนหมุนเข้าเนี่ย เนี่ยสังเกตครับน็อตจะออกมาแต่เวลาเราหมุนน็อตออกเนี่ย น็อตจะเข้าอ่าเป็นเกลียวซ้ายนะครับแต่ละรุ่นมันจะมีสองด้านแค่นะครับลองยิงถ้ายิงขวาไม่ออกก็ลองยิงซ้ายดูนะครับอ่า แล้วก็จะมีตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับข้างในตัวนี้พอเราถอดมูเล่ออกมานะครับ ข้างในหนึ่งจะมีลูกปืนนะครับพอเราถอดลูกปืนออกข้างในก็จะเป็นซีลนะครับ ซีลตัวข้างในก็ชอบรั่วเหมือนกัน จะมีสลักตรงนี้ล็อกลูกปืนไว้นะครับ ให้นี่แหวนสลักตรงนี้ออกนะครับ การตีตรงนี้นะครับให้เราตีสวนมาทางนี้แต่ต้องระวังนะครับ ถ้าตรงนี้เสียหายเนี่ยมันจะแกนมันจะเสียบเข้าไปลูกปืนใน ฝานี้ไม่ได้นะครับต้องค่อยตีหรือหาอะไรรองก็ได้ครับค้อนยางก็ได้ อ่า นะครับพอเราถอดออกมา เนี่ยลูกปืนนะครับลูกปืนตัวนี้เราก็ต้อง เปลี่ยนนะครับเพราะว่า เริ่มดังแล้วนะครับ แล้วก็สำคัญอีกตัวหนึ่งคือ ซีลข้างในตัวนี้นะครับ อ่า ซีลข้างในตัวนี้ ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน หลักๆก็มีแค่นี้ครับมีหนึ่งนะครับ ลูกปืนเราต้องต่อออกไปนะครับลูกปืน สองซีลตัวนี้ สามนะครับพวกโอลิงต่างๆอย่างอื่นก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับ มา หลังจากที่ผมได้ล้างทำการล้างทำความสะอาดไปนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับยิ่งสะอาดยิ่งดีนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาทำการ ประกอบกันนะครับ อันนี้เป็นลูกปืนตัวใหม่ ที่ผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเก่า นะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับ อ่าต้องเปลี่ยนนะครับเรารื้อซ่อมปั๊มเราต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเราไม่ซ่อมเวลาปั๊มมันทำงานมันหมุนแบบเนี้ยอ่ามันจะเกิดเสียงดัง ถึงปั๊มเราไม่รั่วก็จริงแต่ว่าเวลาเราไม่เปลี่ยนตัวเนี้ย มันจะเกิดเสียงดังเสียงหอนนะครับเสียงดังลูกปืนดังกราวนะครับ มาเริ่มแรกนะครับ ใส่ซีลตัวนี้นะครับ ซีลในนี้นะครับ อ่าซีลจะมีสองด้านนะครับมีด้านนี้ด้านที่ทึบแล้วก็ด้านที่มีร่องตรงนี้ อ่าเอาด้านที่มีร่องนะครับเข้าข้างใน ตัวนี้ กดลงไปให้สุดนะครับ อ่าแบบนี้ แหวน ลูกปืนนะครับ ในการประกอบทุกครั้งนะครับควรจะมี น้ำมัน หล่อลื่นนะครับ อ่าสำหรับน้ำมัน power ผมใช้ของ Honda ตัวนี้เป็นปั๊ม power Honda นะครับผมก็เลยใช้ตัวน้ำมัน power ตัวนี้ของ Honda นะครับ จะมีหล่อลื่นไปด้วย ก็ ตอนนี้ได้ทำการประกอบเรียบร้อยครับ สะอาด พร้อมใช้งานก็เราก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงก็ได้ครับเผื่อเวลา สตาร์ทเครื่องเผื่อน้ำมัน power ยังไม่เข้าที่ตัวปั๊ม ปั๊มจะได้ไม่เกิดความเสียหายนะครับ เติมไปนิดเดียวพอ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ สำหรับท่านที่พอมีความรู้ด้านช่าง ก็ลองไปทำกันเองดูนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่มีความรู้เราก็ดูไว้ครับ เผื่อว่า วันไหนนึกสนุกนึกครึมๆอยากทำก็ ลองดู สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ